สวัสดี วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจีนยูนาน ทุกวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่
อ่า นี่ ของสดมากมายมาจากดอย
โอ้ยดูต้นหอมนี่สีสวยสวย
เออเนาะต้น
มีทรงแปลก
เออใช่ โอ้ผักผลไม้สดๆก็มี
เป้าหมายคือตัวแทนที่ผมมีไหม
เดินตามหาถั่วแขกให้แม่ แต่นะโอ้ยโอซุน อ๋อได้ถั่วแขกแล้ว
โลกี่บาทครับ เอาครึ่งโลครับ เอาอย่างเดียวก่อนครับ
โอ้
20 บาท
ใช่ โอ้ จัง เออโอ้โอซุน ต้นเบ้อเร่อเลย ผักชีลาวสวยๆ
อ๋อไอ้นั่น
ผักกูดน่ากินจัง
ถั่วนะ
ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ถั่วดินน่าจะเผือกหรืออะไรสักอย่าง
น่าเชื่อไอ้นี่ดูกระจอกเลยเมื่อเจออันนั้น
เอออันนั้นเห็นเขาใช้ถั่วนั้นก็น่ากินนะ ก็ได้
เอาเลยค่ะ เอาอะไรดีคะ มาดูได้ค่ะ
อืมได้อะไรอุ้ยหัวไชเท้าจิ๋วน่ารักจัง
อันนี้ของคนไทย อันนี้ของคนจีนที่แม่ต้องการคือของคนจีนไม่ใช่ของคนไทย
ลูกมัน
เข้าใจไหมว่าของจีนก็มีของดีเยอะมาก
<laughs>
นี่ไง
มันใหญ่นะ
ใช่ราคาก็2 เท่าตัวเพราะว่าต้องนำเข้ามา นี่เสนอตอนสินค้าคุณภาพจากจีน
ย่า นี่ของจีนนี่ของไทยนี่ของจีนนี่ของไทยต่างกันเนาะ ไปดูมะเขือเทศตรงนู้นดีกว่า
ได้โอ้เยอะเลย
เดินเดินเดิน มีใบไผ่ด้วย นั่นไงมะเขือเทศลูกเบ้อเร่อเลย นี่ ขาย
Beef tomato
มีกระปุกอะไร
แต่คนขาย beef ไปไหนเดี๋ยว
นั่นไง
แม่เจ้า
โอเค เดี๋ยววนมาใหม่
อืม ของญี่ปุ่นเลย
อ๋อ
ว้าว
ว้าวแล้วก็เราก็ไปอีก ซาลาเปา เนื้อน้ำค้าง ของแห้งแล้วได้เสียงเหมือนนกเลย
ใช่กล่องญี่ปุ่น
จริงเหรอ เออ เออ โอเค ยังมีของกินอะไรใหม่ๆฮะ
ร้านเนื้อน้ำค้างอยู่นี่
จ้าอันนี้เป็นซาลาเปาทอดน่ากินดิ
มีเนื้อน้ำค้างด้านนี้
ใช่ โอ้ โอ้ จุ๊บ อาหารจีน เครื่องปรุงเนี่ย
นี่ดู
เออไม่รู้อันนี้คืออะไรแต่มีฟองเต้าหู้เต็มไปหมดเลยนะ
นั่นดิ
นี่ก็อาหารสดว้าว ตรงนั้นก็มีข้าวฟืนเหรอ นี่ไก่ดำ ว่าตรงนั้นมีอะไรของกิน ไก่ดำ โอ้ตรงนี้เป็นขายของสดนั่นเอง แกะเป็นตัวๆเลยไม่กล้าถ่ายใกล้ๆอย่าโดน นี่เครื่องครัวมือสอง เสื้อผ้าเลยนะ
เจเลยนะเที่ยวเก่ง
ท้อ ผักป่าเยอะแยะเลย
100 200เราก็ไม่รู้ยังไม่ได้ชั่งเลยไง จะชั่งกับดี ไม่แต่ถ้าอยากได้ โอ้
คนคึกคักมาก เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกสนุกมากเลย รู้สึกโอเคมาก อันนี้มันรายการคุณเออไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ที่
ทำไมถึงเห็นแต่ผมต้องถ่ายคุณสิครับ
ก็ข้างหลังคุณก็เป็นตากล้องสิ
โอเคได้เลยครับ
ถ้าสลับกันวันนี้ เที่ยวตลาดนัดจีนยูนนานเสร็จแล้วไปไหนกันต่อดีกลับบ้านแล้วเนาะ
กินกาแฟกลับบ้านละ
โอเค
ไปดูแลคุณพ่อต่อ
จ้ะ การนัดจีนยูนาน ทุกวันศุกร์นะ อะไรเนี่ยเข้าหนุกงานแล้ว
อยากซื้อข้าว เห็นไหมไม่ได้กลับง่ายๆหรอก
นี่เห็ดเหิดเต็มไปหมดเลย โอ้จะกลับก็ไม่ได้กลับอ่ะเดินต่อแล้วเจอกันใหม่ วันศุกร์หน้า